หัวข้อความเครียดวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องผิวให้ทุกคนได้ฟังนะคะ พอเรามีความเครียดปุ๊บ พลังงานที่ถูกกระทบเลยก็คือพลังชี่อ่ะเริ่มต้นเลยเนี่ยเลือดยังไม่ได้ติดขัด แต่ว่าพลังชี่ติดขัดก่อน พลังชี่คือแรงที่คอยไหลเวียนทั้งสารน้ำสารเลือดอ่ะให้พลังงานของเราไม่ให้เราท้องไม่อืด แต่เมื่อไหร่ที่เราเครียดปุ๊บลองสังเกตว่าเอ้ยกระเพาะเริ่มไม่ย่อยย่อยไม่เก่ง อยากอาหารมากเกินไปไม่อยากอาหารหรือว่าแบบมีลมในท้องกรดไหลย้อนกำเริบ หรือเจ็บกระเพาะความเครียดมักจะกระทบแนวนี้ ความเครียดกระทบพลังงานของตับ ตับเป็นตัวที่หมุนเวียนพลังงานให้เรา เหมือนกงล้อตับมันจะคอยโฟลว์ทุกอย่างให้เรานะคะ โฟลว์พลังชี่โฟลว์เลือด ช่วยให้ม้ามกระเพาะวิ่งในทิศทางที่เขาควรจะวิ่ง ทีนี้พอเราเครียดปุ๊บพลังชี่ชะงัก บังเอิญว่าเราเครียดนาน เครียดนานจนนอนไม่พอไม่ยอมนอนด้วย อ่ะอันนี้กระทบสองเด้งนะคะ พลังชี่นอกจากหยุดแล้วมันจะทำให้เลือดเราหยุดไปด้วย เลือดเนี่ยเปรียบเป็นพลังหยิน พลังชี่เปรียบเป็นพลังหยาง ทีนี้พอพลังหยางมันหยุด เลือดอ่ะมันวิ่งเองด้วยไม่ได้ เลือดมันเป็นพลังหยิน พลังหยินคือความสงบนิ่ง มันไม่วิ่ง เลือดก็เลยจับกันเป็นก้อน ลองสังเกตผู้หญิงเครียดเมื่อไหร่ ประจำเดือนจะเคลื่อน เครียดเมื่อไหร่ ประจำเดือนจะมาเป็นก้อน เลื่อนเป็นก้อนมาน้อย มาน้อยไม่อาจจะไม่ได้บอกว่าเลือดไม่พอนะ อาจจะบอกว่าเลือดติดขัด ช่วงแรกมาไม่คล่อง ประจำเดือนมาวันแรกมาแบบดำๆ มาแค่แค่พอเห็นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เกี่ยวกับความเครียดอ่ะเครียดที่หนึ่งก็คือเครียดด้านอารมณ์ เครียดด้านการทำงาน งั้นหมอวันก่อนเจอคนไข้ทำงานบัญชี หมอจะบอกเคสคนไข้บัญชีเนี่ยจะเป็นเคสค่อนข้าง ค่อนข้างจะป่วยเป็นโรคทางพลังงานของตับได้ง่าย เพราะใช้ความคิดเยอะ แล้วมันลงมดลูก สมองหัวใจนะคะ กระเพาะ มดลูก มันเป็นแนว มันเป็นแนวเดียวกัน เวลาไทรอยด์ด้วยอ่ะผู้หญิงชอบเป็นไทรอยด์ มันจะเป็นแนวเนี้ย แนวเดียวกัน มันจะถูกกระทบ คนที่แบบมีเลือดติดขัดที่มดลูกเยอะๆ ฝ้าจะชอบขึ้นเป็นแกนกลางตรงนี้ อ่า แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันไปกระทบมดลูกเยอะนะ แต่ปีกมดลูกอะไรเงี้ย ก็จะมีใบหน้าก็จะขึ้น ก็จะขึ้นแนวนี้ แนวนี้ได้ อ่า ฝ้าที่ขึ้นแนวนี้เนี่ย เส้นลมปราณตรงนี้จะมีเส้นลมปราณหนึ่งเรียกว่า เอ่อ ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเป็นเส้นลมปราณธาตุไฟทำงานร่วมกับหัวใจ ทีนี้พอเรามีเรื่องทางจิตใจได้ค่อนข้างมากเนี่ย มันทำให้ไฟลำไส้เล็กเกิน ไฟลำไส้เล็กเกินเขาจะไปเผาผลาญสารน้ำ ลำไส้เล็กมีหน้าที่แยกของดีกับของเสีย ของดีดึงขึ้นไป อ่ะ ไปเลี้ยงหัวใจ ให้ทำให้น้ำเลือดของเราดี ของเสียก็เอาออกไปทางอุจจาระปัสสาวะ ทีนี้พอลำไส้เล็กแยกของดีของเสียไม่ได้ มันก็จะเป็นพิษละ สีหน้าของเราก็จะไม่สดใส เพราะฉะนั้นช่วงเวลาลำไส้เล็กก็คือบ่ายโมงถึงบ่ายสาม จะแนะนำให้จิบชาไผ่หยก จริงๆไผ่หยกกินได้ทั้งวันนะ แนะนำให้จิบน้ำเปล่า ไม่ให้คอแห้ง ไม่ให้คอแห้งในช่วงเวลาลำไส้เล็กนะคะ หลายคนพอเราจะดื่มกินน้ำทำงานยุ่งอะไรเงี้ย ไม่ให้ลืม เพราะว่าพอเราขาดสารน้ำเนี่ย สารน้ำเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเย็น แล้วก็สามารถแยกของดีของเสียได้ง่าย ค่อยๆจิบน้ำบ่อยๆ สังเกตว่าคอแห้งไหม คอแห้งให้จิบน้ำ อ่ะ แบบนี้ไป ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยไผ่หยกเนี่ยเป็นตัวช่วยเดินสารน้ำให้ถึงผิว นั้นใครแบบมีความเครียดแล้วก็เครียดจนผิวแห้งเหี่ยว สองตัวนี้ทานร่วมกันได้ สองตัวนี้ทานร่วมกันได้ อ่ะ ความเครียดกระทบเรื่องผิวนะคะ นี่พอเราเครียดจนนอนไม่พอเนี่ย มันจะไปกระทบถุงน้ำดีแล้วก็ตับ ถุงน้ำดีเป็นตัวเก็บน้ำดีแล้วก็ปล่อย นั้นใครที่แบบไม่ยอมนอนหรือนอนดึก บางทีเราจะไปกินอาหารมื้อดึก เพราะว่ามันหิว ถ้าใครแบบนอนดึกมากๆเนี่ย เดี๋ยวเที่ยงคืนตีหนึ่งจะหิว ลูกค้าจะได้รับของไม่ครบ ถ้าใครได้รับของไม่ครบทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแล้วเราส่งให้ พนักงานจะส่งไม่จะส่งตกหล่นนะคะ อ่ะ กลับมา ตำราเนี่ยจะบอกว่าถ้าเรานอนหลับได้ดีนะ ถ้าเรานอนหลับได้ดีนะคะ ถุงน้ำดีจะเก็บน้ำดีได้ได้สะอาด ไอ้ความสะอาดของถุงน้ำดีเนี่ยจะสะท้อนสมองแล้วก็สีหน้า ก็คือพอเรานอนหลับได้ดีคืน เมื่อคืนเนี่ยนอนหลับได้ดี ตื่นเช้ามาปุ๊บ โอ้โห สมองแล่นเลยนะคะ แล้วเป็นสมองที่ โพสิทีฟ คิดแต่แบบช่องทาง แบบสมองดีปุ๊บ สายตามันก็จะมองเห็นแต่โอกาส สีหน้าก็จะสดใส เพราะฉะนั้นใครที่แบบไม่อยากเป็นฝ้า ไม่อยากให้ร่างกายเครียด เพราะว่าพอร่างกายเราเครียด เราส่องกระจกหน้าก็ดำ แล้วเราก็จะยิ่งเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นนอน การนอนจะเป็นการที่คลายเครียดให้เรา โดยธรรมชาตินะ แบบการนอนเป็นการพักฟื้น เป็นการฟื้นฟู ร่างกายเส้นเอ็นของเราอ่ะจะไม่ตึง สีหน้าของเลือดเราก็จะไม่ติดขัด เพราะทำไมถึงต้องนอน เพราะการนอนเป็นการที่ไปลดไฟโดยธรรมชาติ ไฟในภาษาแพทย์แผนจีนเนี่ยเปรียบเป็นการอักเสบได้ คือไม่ให้ร่างกายของเรามันอักเสบ นะวันนี้พูดถึงเรื่องความเครียดกระทบความสวย ตัวหนึ่งที่ช่วยคลายเครียดนะคะ แบบทำให้ลดอาการหงุดหงิดโมโหง่าย ตาหาเรื่อง หูหาเรื่องในตอนกลางวันอ่ะ ก็คือตอนกลางคืนให้นอน นอนก่อนห้าทุ่ม อ่ะ นอนก่อนห้าทุ่มนะคะ เพราะว่าห้าทุ่มเป็นต้นไป พลังงานของถุงน้ำดีและตับเนี่ย เขาจะทำงาน เขาจะทำงานล้างพิษให้เรา ล้างพิษให้เลือดเราสะอาด ถ้าเราไม่นอน ทำไมตื่นมาแล้วหน้าดำ เพราะว่าตับก็ล้างพิษออกจากเลือดไม่ได้ เลือดไปเลี้ยงผิวมันก็จะเป็นเลือดแห้งๆกังๆ หลายคนก็เลยเป็นภูมิแพ้ภูมิตก ผื่นคันก็จะตามมาได้ อันถ้าเราไม่อยากมีปัญหานี้เลย ตัดปัญหาที่การนอน อ่า แล้วกลางวันคลายเครียดด้วยหัวชา คอแห้งผิวแห้งทานไผ่หยกแค่นี้อ่ะเครียดที่หนึ่งตอนกลางคืนแก้ได้นะคะด้วยการนอน อันที่สองกลางวันทำงานใครๆก็เครียด อันนี้คือเรื่องปกตินะคะ เราสามารถทำทำงานเนี่ยจริงจังได้เป็นปกติ แต่อย่าลืมลมหายใจอ่าอย่าหยุดหายใจ มีใครหยุดหายใจด้วยหรอ จริงๆเราอาจจะแบบแอบกลั้นหายใจแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นให้มีสติอยู่ที่ลมหายใจบ่อยๆ เท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าพอเราหายใจเนี่ย ตอนนี้ลองหายใจเข้ายาวๆหมอรู้สึกสบายเลย ทันที เสียงเปลี่ยน เสียงดีขึ้นนะคะ หายคอหายใจทีจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเรียนโยคะเนี่ย จะหายใจได้ยาว มันจะมีเทคนิคการหายใจมีเยอะมาก พี่หมอปูนก็จะสอนเทคนิคการหายใจอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอเราแบบลองหยุดหายใจบ่อยๆเนี่ย ออกซิเจนจะเข้าผิวเข้าเลือด ออกซิเจนเนี่ยจะเข้าเลือดก่อน แล้วเลือดไปเลี้ยงผิวของเรา แบบฟูเลย งั้นพอเราเราก็ทำงานเราก็มีความเครียดเราก็ใช้ความคิดนะคะ แต่พอเราหายใจบ่อยๆเนี่ย มันช่วยช่วยแบบ ช่วยให้ทุกอย่างมันโฟลว์ขึ้นได้ง่ายขึ้น มันจะชะลอเนี่ย ใครที่แบบอยากให้ผิวแข็งแรงผิวสู้แดด เริ่มต้นที่เราจะพูดเรื่องนี้ เราทำไมถึงพูดว่าทำไมสาวๆบางคนไม่ได้ตากแดดก็เป็นฝ้า เพราะมันเกี่ยวกับภายในอ่ะภายในมันมีความเลือดติดขัด แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง เราจะทำให้แบบผิวเราสู้แดด หน้าสะท้อนแสงยังไงนะคะ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงการนอนอ่ะกลางวันให้หายใจ ตื่นมาแล้วก็ให้หายใจนะคะ หายใจช่วยคลายความเครียด หายใจช่วยปรับสมดุลภูมิแพ้อะไรเงี้ย หายใจเข้าไว้นะ เราจะหายใจได้ดีตอนที่เราทำสมาธิมีสติกับลมหายใจ เราจะหายใจได้ดีตอนที่เรานอนหลับสงบ ตอนที่เรานอนหลับสงบเนี่ย ลมหายใจเราจะ smooth เป็นปกติ แล้วเราก็จะหายใจได้ดี หายใจได้มาก ตอนที่เราออกกำลังกาย อันทำสามข้อนี้เนี่ยจะเพิ่มออกซิเจนเข้าเลือด ผิวเราก็จะแข็งแรงมากๆ